ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านหินซ้อน ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ด้วยความยินดียิ่ง ตอนที่ 1 ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหินซ้อนตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 1 ตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 131 คน ประกอบด้วยระดับประถมวัย 20 คน ระดับประถมศึกษา 62 คน และระดับมัธยมศึกษาจำนวน 49 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหินซ้อนจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เชื่อมโยงเทคโนโลยี มีทักษะอาชีพเด่น เน้นคุณธรรมนำสู่วิถีพอเพียง เคียงคู่ความเป็นไทย ใส่ใจสุขภาพ รักสิ่งแวดล้อม พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงสู่ศตวรรษที่ 21 เอกลักษณ์ บูรณาการงานอาชีพ อัตลักษณ์ สุขภาวะดีมีจิตอาสา โรงเรียนบ้านหินซ้อนบริหารงานโดยนายปิยวัฒน์ เปลี่ยนสกุล ปัจจุบันมีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ตอนที่ 2 ประเด็นการนิเทศติดตาม การพัฒนายกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง 1. การนิเทศภายในสถานศึกษา ผู้บริหารและคณะครูได้วางแผนการดำเนินงานโดยการจัดทำคำสั่งคณะกรรมการในการจัดกิจกรรม โดยมีการวางแผนตั้งแต่การจัดปรับปรุงหลักสูตรไปจนถึงการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และจัดกิจกรรมในโครงการส่งเสริมให้ครูมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีการกำกับติดตามการดำเนินงานในรูปแบบการนิเทศชั้นเรียน การเยี่ยมชั้นเรียน และการรายงานผลชั้นเรียนในรูปแบบออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดีย นำผลของการจัดกิจกรรม จัดทำรูปรายงานกิจกรรมมาอภิปรายกลุ่มในรูปแบบ PLC เพื่อให้ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินกิจกรรม ผลสำเร็จ ครูร้อยละ 100 จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นักเรียนได้รับการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ทราบถึงรูปแบบและวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้เห็นถึงบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนที่นักเรียนได้ปฏิบัติจริง 2. การนิเทศในชั้นเรียน ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูโรงเรียนบ้านหินซ้อน ได้จัดทำคำสั่งคณะกรรมการนิเทศในชั้นเรียน จัดทำปฏิทินการนิเทศ โดยการนิเทศเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดทำแบบนิเทศในชั้นเรียน ดำเนินการนิเทศโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นผู้นิเทศ คณะครูจะเป็นทั้งผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงานหลังจากนิเทศชั้นเรียนจากผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครูผ่านกิจกรรม PLC มีการจัดทำรายงานการนิเทศของคณะครู 3. การจัดการเรียนรู้เชิงรุก โรงเรียนบ้านหินซ้อนมีการจัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมให้ครูมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยการวางแผนการดำเนินงาน จัดทำคำสั่งคณะกรรมการ โดยมีการวางแผนตั้งแต่การจัดปรับปรุงหลักสูตร ไปจนถึงการทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และจัดกิจกรรมในโครงการ เพื่อส่งเสริมให้ครูมีการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก 4. การบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูดำเนินการตามแผนการปฏิบัติงาน และคัดเลือกแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจในท้องถิ่น และนำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น และให้วิทยากรอธิบายประวัติความเป็นมา และความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ 5. การจัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหินซ้อนมีการจัดทำโครงการส่งเสริมประสบการณ์ความรู้และทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการวางแผนการดำเนินงานตั้งแต่ฝ่ายบริหารงบประมาณและการเงิน จนกระทั่งการเขียนโครงการเพื่อเสนอต่อผู้อำนวยการ และจัดทำคำสั่งคณะกรรมการในการทำกิจกรรม จัดทำแผนการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับปฐมวัย และแผนการจัดการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ สร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ ครูผู้สอนวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยกระบวนการที่ได้มาซึ่งข้อมูลสารสนเทศที่เป็นผลจากการจัดการเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงพัฒนาตัดสินผลการเรียนรู้ ความก้าวหน้าและพัฒนาการของผู้เรียน ดำเนินการจัดทำแผนจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เหมาะสมกับวัยและศักยภาพของผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการผ่าน 6 กิจกรรมหลัก ให้ผู้เรียนเรียนรู้จากการปฏิบัติได้ด้วยตนเอง ด้วยกระบวนการที่หลากหลายและสอดคล้องกับธรรมชาติ บันทึกหลังการสอนเพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้น บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีกระบวนการกลุ่ม การฝึกคิด การแก้ปัญหาและการร่วมมือการคิดของนักเรียน การใช้สื่อ 60 พรรษาสมเด็จพระเทพ จัดทำสื่อเพื่อใช้ประกอบแผนการจัดประสบการณ์ปฐมวัย 60 พรรษา โดยใช้รูปแบบเทคนิคและวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติ มีความหลากหลายในการจัดการเรียนรู้ การใช้สื่อดิจิทัล ออนไลน์ ออฟไลน์ และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาสิ่งแปลกใหม่ เพื่อกระตุ้นความสนใจให้นักเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางแอปพลิเคชันไลน์สัมพันธ์ชุมชนโรงเรียนบ้านหินซ้อน การดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้น 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านหินซ้อนมีการประชุมชี้แจงคณะครู เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของกิจกรรม ดำเนินงานตามแผนกิจกรรม มีการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความจงรักภักดี และรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ มีการปลูกฝังให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. ส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนบ้านหินซ้อนได้จัดทำโครงการภาษาไทยวันละคำ และโครงการประเมินความสามารถในการอ่านเขียนของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อหวังช่วยให้นักเรียนที่มีความสามารถในการอ่านและการเขียน ที่ไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานตามวัยของนักเรียน ได้มีความสามารถในการอ่านและการเขียนที่สูงขึ้นมากกว่าเดิม 3. ส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหินซ้อนได้จัดทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในสถานศึกษาดังนี้ โครงการปรับภูมิทัศน์และอาคารสถานที่ กิจกรรมโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด กิจกรรมปรับปรุงอาคารสภาพแวดล้อมและรักษาความปลอดภัย โดยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินซ้อน ได้จัดประชุมชี้แจงคณะครูเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของกิจกรรม ดำเนินตามแผนกิจกรรม มีการจัดวัสดุอุปกรณ์ในการเฝ้าระวังความปลอดภัย การปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอ 4. เพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหินซ้อนได้จัดกิจกรรมพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนของครูประจำชั้นแต่ละระดับชั้น และนำข้อมูลที่ได้มาแก้ปัญหาสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาเป็นรายบุคคล 5. ปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัย โรงเรียนบ้านหินซ้อนมีการจัดทำโครงการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานฉบับปรับปรุง สาระการเรียนรู้ พุทธศักราช 2560 จัดหลักสูตรเพื่อให้นักเรียนมีสมรรถนะของผู้เรียน เป็นผู้ที่มีทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยมีการจัดหลักสูตรในรายวิชาขั้นพื้นฐาน ครบเกณฑ์การจบการศึกษา และจัดรายวิชาเพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะตามวัยของนักเรียน 6. การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนบ้านหินซ้อนมีการจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนร่วม โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เด็กพิเศษเรียนรวม และกิจกรรมวินิจฉัยตรวจคัดกรองโดยแพทย์ โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหินซ้อนที่เป็นเด็กพิเศษและมีความสามารถในการเรียนรู้ที่น้อยกว่าเด็กปกตินั้น สามารถเรียนรวมกับเด็กปกติได้อย่างมีความสุข 7. จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านหินซ้อนมีการจัดทำโครงการส่งเสริมประสบการณ์ความรู้และทักษะการเรียนรู้ของนักเรียน โดยมีโครงการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมการสร้างสื่อนวัตกรรมและวิจัยเพื่อการเรียนรู้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และ RTNTONET โดยมีการวางแผนการดำเนินงาน จัดทำคำสั่งคณะกรรมการการสอนเสริม RTNTONET ดำเนินการตามตารางการสอนเสริม RTNTONET 8. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนบ้านหินซ้อน ได้มีการพัฒนาอบรมตนเอง เพื่อส่งเสริมศักยภาพในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ 9. เสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านหินซ้อนได้จัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหินซ้อน เพื่อให้นักเรียนสามารถค้นพบและพัฒนาศักยภาพของตน เสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหินซ้อน อีกทั้งยังส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มที่ รวมถึงปลูกฝังความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ รู้สิทธิและหน้าที่ของตนเอง ผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ กิจกรรมทักษะอาชีพ ช่างปูนน้อยและงานจักสานไม้ไผ่ เป็นกิจกรรมการจัดเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ Active Learning ส่งเสริมทักษะอาชีพช่างปูนน้อยและงานจักสานไม้ไผ่ เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะอาชีพและสามารถปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านหินซ้อน มีระบบการบริหารงานตามหลักบริหารงานที่มีมาตรฐาน มีการนิเทศกำกับติดตามจากผู้บริหาร ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ส่งผลให้การดำเนินงานของสถานศึกษาตรงตามโครงการและแผนงาน สำเร็จบรรลุตามเป้าประสงค์ เพื่อการพัฒนาคุณภาพในการดำเนินงานของสถานศึกษาต่อไป ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านหินซ้อนขอขอบคุณ